สวัสดีค่ะ มาพบกับเพชรพันล้านนะคะ กับพี่พายก้านกล้วยเช่นเคยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้นะคะ มาอยู่ที่บ้านน้องบึ้งนะคะ น้องเต้ชุมพลบุรีนะคะ คุณแม่ ดูตัวอะไรอยู่ด้านใต้ พี่ก้านกล้วยแต่งตัวนานดูเพชรดูเพชรเพชรบอกว่าอยากออกไปแล้วค่ะแม่ดู ดูทำดูทำ ดูทำแม่จ๋าดู
โอเคเนาะ ดูทันเลย
เด็กน้อยเด็กน้อยนะคะ คุณแม่
ทันเลย เอา ไปไป
ดูทำดูทำ ดูเด็กน้อยทำอะไร คุณแม่อยู่ใต้ท้องดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไปแล้ว โอ้ยนอนสบายใจเลย โอ้ยพี่งองแงงองแงพี่โอ้ยดูทำดูทำ ไม่มีที่เล่นโอ้ดูทำดูทำ อ่ะ <laughs> อุ้ย
ใช่ มือเด้อมือแล่นรถ
แมงเข้าตาแล้วแมงเข้าตาแล้วโอ้ย แมงเข้าตาแล้วแมงเข้าตาแล้วดูทำดูทำโอ้ยดีใจดีใจได้อยู่ใต้ท้องพี่แล้วมีความสุขนะคะคุณแม่
เอา
ดู
หยอกดิ
ดูทำดูทำ โอ้ย
เอา
ระหว่างที่เราขบวนนะคะ ก็จะเล่นประมาณนี้ด้วย พังหมดอุตส่าห์แต่งตัวสลอเลยเพชรแหมพังหมดแล้วปะปะปะ
ตอนแรกว่ายิ่งเรือแค่สองเชือกเลย
อ่อนพี่แล้วอ่อนพี่แล้ว อ่อนพี่แล้วดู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 
เขาหาจำภาพพอ เขายังหาจำภาพพอเลย
ดูทำดูทำแม่ดูโอ้ยไม่เกรงใจชุดหล่อกันบ้างเลยนะเพชรดูทำดูทำแม่
ใส่ผ้าใส่เนาะ
ดูดู
เอา
<laughs> ตัวอะไรเนาะอยู่ใต้ท้องพี่ ดุกดิกดุกดิกนะคะคุณแม่ดูโอ้ย
หัวหน้าอยู่ไสครับเนี่ย ครับ โอ้ยไปดำ
โอ้ย นอนระวังรอขบวนแม่นอนเล่นก่อนดูความ
เป็นตำรวจ
สดใสร่าเริงของเพชรพันล้านนะคุณแม่จ๋า
ทหารเนาะครับ
ดู ส่วนพี่พายเดี๋ยวไปดูพี่พายแต่งหน้ากันนะคะคุณแม่
โอ้ยเล่นมวนแต่ลูกกู เดี๋ยวตอนออกก่อนออกงานก็อย่างนี้ครับเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟน้องเพชร จะเข้างานได้ยังไม่ได้ โอ้ยโอ้ยปลาเปื้อนละ เพชรน้อยเด็กน้อย อ้าวเล่นไปเล่นไป ไม่ต้องห่วงครับ FC ทุกการกล้วยครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไปเล่นของน้องนะครับ เมื่อวานอิ่มตึกเลยกลับบ้านดูเล่นเล่นเล่นนี่ขี้อ้อนขี้อ้อนละ
ปึ๊บ
ไปกับพี่ชายก็สนุกนะครับไม่ใช่อะไร
ก็จะประมาณนี้นะคะคุณแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ
ระหว่างที่รอนะคะ
ไปแต่เช้า ตอนแรกว่าจะไม่เขียนหน้าครับผมนะครับพอดีคนมันเยอะมากนะครับช้างเยอะมากจริงๆวันนี้นะครับอยู่ที่ โนนสายครับผมนะครับ อันนี้โนนสายนี่ขึ้นตุกชุมหรือเปล่าไม่ใช่ ตอนแรกว่าไม่เขียนหน้ากันด้วยครับผมนะครับพอดีเลยอยากเขียนให้ไปอวดรอกันนะครับน้องช้างเยอะมากจริงๆนะครับ หลงทางเลยไปเลยไปจุมพลไปอีกนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูดูแม่ดู วันนี้ออกไม่ได้ <laughs> หาอะไรหาอะไร หาอะไรหาอะไรถอย
ตำลึงกินไหนบ่ครับกินไหนอยู่มั้ง
ถอยถอยถอยดูดูดู ถอยไปรับพี่ มาแล้ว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  พี่ไต่มาแล้วพี่ไต่มาแล้วพี่ไต่
เริ่มยังเริ่มแล้วคุณลุง มันฝันเริ่มเลยเอาทิเกมมาแต่งหน้าเขาเนี่ยสร้างไรดินี่ นี่นะแข่งกันทันบ่ เขาเยอะช้างมันเยอะ บ่เอบ่ได้เอ้า กันกันเนี่ย
ไปอ่อนพี่เดี๋ยวพี่ป้าพี่อยาก